สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชม วัวลานนะครับ วันนี้ก็ พาทุกท่านมาชมทีมงาน วัวเทียมไถของจังหวัดเพชรบุรีอีกทีมงานหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือบ้านโพลอยหนองกระปุบรรลาดนี่นะครับ ครับ ทีมงานนี้นี่ เวลาออกออกเวลาออกเทียมไถนี่ใช้ชื่อรู้สึกว่าเยอะพอสมควร
อ่าใช่ชื่อเยอะ
ใช้ใช้ใช้กี่ชื่อ
ก็คนใหญ่ก็ลุงบอลลุงบอลผลลอยมัง
ลุงบอล
วอดเซิร์ตปลาเพิง
หมวดเซิร์ชป่าเพิง
แล้วก็ ปลาเขียว
ป่าเขียว
อ่า
แล้วก็
ต้น
จ่าจ่าสมชายใช่ไหม
อ่า
มีด้วย
มันมีด้วยก็รวมๆกัน
มีประมาณสี่ห้าห้าชื่อเนาะ
อ่ารายชื่อก็ รวมๆกันกูเลอะเนี่ยคนจับหางยามแล้วก็ต้นนั่นคนจับหางยาม
อืม
เสียปอดคนหนำหนาหนำหนาหัวมันมีตรงหัวมันต้องมีคนหนำหนาด้วย
มีต้องมีคนนำใช่ไหม
ใช่
อืมอืม โอเคนะครับที่มานั่งพูดคุยกับทางผมวันนี้นะครับ ก็ อ่าก็มีพี่สมชายนะครับ
อ่านี่ปลาเพิงหมวดเซิร์ต แล้วก็หมวดหมวดมาก
ป่าเพิงหมดเซิร์ช หมดมาก
อ่า
ไล่ไปเลย
ไล่ไปแล้ว
แล้วก็ไอ้
ไอ
พี่ๆคนเสื้อลายขาวเนี่ยเลย
อ๋อปลาส้นห้วยแหลง
ป่าสนใช่ไหม
อ่า
เสื้อดำนะครับ
แล้วมาหมวดหมวดมาก
หมดมากใช่ไหมอ๋อ
อ่า
ไล่ไปเลยแล้วแล้วลุงที่ว่าผมให้ไม้เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อ่าลุงบอลลุงบอล
ลุงบอลใช่ไหม
อ่าลุงบอลบัวลอยลุงเซิร์ช
ลุงเสิร์ชลุงเสิร์ชริมสุดเลยใช่ไหม
ไอ้ อ่าอ่าคนไทยหมวกนั้น
คนที่หมวกลุงเสิร์ชใช่ไหม
คนไทยหมวกเรือดำมันคนจับหางยาม
อ๋อจับหางยามคนนี้
กูเลอะ แล้วก็ใส่เรือเรืองจับหางยาม ปลาต้น
ข้างหลังนนใช่ไหม
ใช่ใช่ใส่เสื้อ
จับจับจับหางใสเนี่ยนะ
อ่าจับหางยามเรียกหางยาม
หางยามเขาเรียกหางยามใช่ไหม
ครับ
โอเค น้องยุ้ยแม่น้องยุ้ยเป็นเป็นอะไรเนี่ย
อ่า น้องยุ้ย น้องยุ้ยนี่คนช่วยประจำทีมงาน
คนสวยยามจริงว่ะลูกสาวใครลูกสาวใครเนี่ย
ลูกเขาป้าเจียว
พระเจ้า อ๋อลูกสาวคนโน้นเหรอ
ใช่ใช่
หน้าไม่เห็นเหมือนพ่อเลย
อ่า
โอเคครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับถือว่าเป็นทีมงานใหญ่พอสมควร นะครับอย่างที่พูดเมื่อกี้มีจำชื่อไม่ได้เลยต้องถาม <laughs> เยอะมากมายนะครับมีประมาณสี่ห้าทีมด้วยกันเนาะที่มารวมกันนะนะ
อ่าหลายคน
แต่อย่างที่บอกอย่างที่พี่สมชายบอกขออนุญาตเรียกพี่สมชายเนาะ
ครับครับ
ก็ เวลาออกงานก็ใช้โอ้สี่ห้าชื่อแล้วแต่
อ่า
แล้วแต่ เราจะเวลาเจ้าภาพมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาหา มาหาทางใคร
เขาก็มาลุงบอลเลอะเนี่ยแล้วก็ปากเขี้ยวโอเค
ลุงบอล ผาเขียว
อ่า หลายคนอะไรแต่อ่า
หลายหลายคนคือคือคือมาคนใดคนหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่
ก็คือติดต่อได้หมดในในนี้นะ
ใช่ ครับ
โอ้ นะครับเดี๋ยวคงต้อง มานั่งพูดคุยกับ ความเป็นมานิดนึงเรื่องอ่าการเทียมไถ นะครับ วัวเทียมไถสวยงาม นะครับถ้าถามใครดีพี่สมชาย
ถามถามถามลูกบอลเลย
ลุงบอล วัวเทียมไถสวยงามนี่ ลุงลุงบอลเริ่มเข้ามาในวงการไอ้วัวเทียมไถนานยัง
นานแล้วครับ
นานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอขออนุญาตย้ายไมค์ของของตัวนี้ดีกว่า
เอาเลยเลยเอาเลย
ไมค์ตัวนี้จะจะชัดกว่า ใช้สองตัวเลย ใช้สองตัว เนี่ย ลุงลุงบอลอยู่กับวงการทัวร์เทียมไถมามานานยัง
ก็นานหลายปีแล้วครับ
ประมาณลุงบอลอายุเท่าไหร่ตอนที่เข้ามามาวงการวัวเทียมไถเนี่ย
คนไทยอ่ะ
สี่ห้าสิบกว่า
หลายสิบเลย
แล้วก็นุ่มๆรุ่นๆตอนนี้อายุ
แต่ก่อนนมๆต่างนมๆมาแล้ว
ตั้งแต่หนุ่มๆเลยใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เท่าไหรเจ็ดสิบเท่าไหรแล้ว
เจ็ดเจ็ดแล้ว
เจ็ดเจ็ดแล้วประมาณห้าสิบ
ก็อยู่กันวงการวัวเทียมไถตลอด
อ่า
ครับ
ไทยมั่งวัวหลานมั่ง
ในในนี้ทั้งหมดก็คือเล่นวัวลานทั้งหมดอ่ะพูดง่าย
วัวหลานเก่า
วัวลานเก่าทั้งหมดอ่ะ
ครับหลังเก่าหมดแล้ว
ออกจากวงการวัวลานนานยังลุง
ผมสามปีแล้ว
ออกจากวงการวัวลานสามปี
สามปีแล้ว
เอ๊ะก็ไม่นานเนาะ โอ้ก็ไม่นานก็ช่วยอยู่ตั้งแต่หนุ่มๆเนี่ยพูดง่ายวงวัวลานนะ
แล้วก็มั่งจะเล่นเล่นวัวหลานมั่งวัวเทียมมั่งเล่น
หมดสอง
สลับกันนะอยู่เนี่ยแล้ว
อ่า
สองอย่างผมอะ
แต่ช่วงไหนว่าง
อ่าใช่
เขาเล่นสองอย่างอยู่
อ๋อ
วัวเทียมจะไปวันพระ
อืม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  โอ้เนาะแล้วแล้วลุงลุงมีมีวัวเทียมไถกี่กี่ตัว
มีสองตัวผมอะ
สองตัว
ครับ
ตอนนี้มีสองตัว
ครับสองตัว
อืมตัว รุ่นไหนบ้างไง
นั่นน่ะข้างหลังน่ะ สีขาว
โอ้สีขาวเนี่ยอ๋อคู่คู่คู่ด่างนี่ใช่ไหมอ๋อด่างนี่กับสีขาวนั่นใช่ไหม
อ่า
อ๋อไอ้ไอ้สองตัวนี่เล่นมานานเนี่ยสองตัวเนี่ย
ก็เด่นปีสองปีก็ได้ที่นู่นนะที่มะขามปีก็ได้
เออไอ้ตัวขาวนี่ปีหนึ่งแล้ว
ปีแล้ว
ไอ้ไอ้ไอ้ด่างเนี่ย
ทางนี้เพิ่งปีนี้แหละ
เพิ่ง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 เอามา
เพิ่งฝึก
แล้วแล้วก่อนหน้านี้ มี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 ไอ้มีอีกไหม
ที่บ้านนี้
ที่บ้านมีมีกี่ตัวที่บ้าน
บ้านนี้ ตวง
มีอยู่ตัวหนึ่งอืมแล้วเล่นแรกๆตอนโน้นที่บอกว่าเล่นตั้งแต่ ยี่สิบกว่าๆนู่นท่านลุง
โอ้ทำไมนั่น
มีมีเยอะไหมวัวเทียมไถของของลุงเองอ่ะ
มันเยอะมานั่นละโอ้มีบ้างมีประมาณห้าสิบผู้ ไม่ก็นะ
เออ
ห้าสิบผู้หลายอย่างมาก
อืม
ไม่ก็เนี้ย
ครับครับครับ
มีแค่นั้นแหละ
ของของลุงมีเป็นห้าสิบเลยเหรอ ของของของอ๋อเทียมใช่ไหม
อ่าวัวเทียมทั้งหมด
อ๋อเวลา
พอมีงานมีอะไรมาเนี่ย
เอาประมาณห้าสิบคู่
อ่าห้าสิบผู้
อ๋อมันไม่เยอะเหมือนทุกวันนี้แล้วแล้วสมัยโน้นของลุงมีกี่วันกี่คู่ สมัยโน้นเล่นแรกๆอะ
ตอนนั้นผมมีอยู่ ที่เด็กอยู่นั่นอยู่สองคู่
สมัยโน้นก็สองคู่
สองคู่
อ๋อก็ก็รวบรวมกันเล่นเนาะเวลาออกออกงาน
อ่ารวมกันเด่น
รวมเล่นเล่นเล่นกันไปทีมเลยกันหมู่บ้าน
อืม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 
เป็นหมู่บ้านนะครับ
อืม ยังไงถึง ชอบระหว่างวัวเทียมไถกับวัวลานอันไหนชอบมากกว่ากัน
ก็ ก็เดี๋ยวนี้ก็นี่ผมแก่แล้วก็บนเถียมไทยนี่แหละ มีเพื่อนคุยเยอะ
เปิดคุยแล้วแล้ววัวลานอ่ะ
โบราณคนคุยน้อยอ่ะผมแก่แล้ววะ
ทำไมทำไมอ่ะ
เด็กๆขนาดนี้อ่ะ เด็กๆขนาด
ยังไงนะ
เด็ก
อ๋อเด็กเด็กเด็กเล่นเยอะ คนแก่ไม่มีผู้มีคนคุยด้วยเลย
ไม่คุยเลยนะ
จุดเดียวเป็นวัยรุ่นทุกวันนี้เนาะวัววัวไอ้วัวเทียมไอ้วัวลานทุกวันนี้จะเป็นวัยรุ่น
ไม่รู้
คนแก่ก็จะวนเวียนมาทางทางเกวียนทางเทียมไถเนาะ อืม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  โหเนาะ วัวเทียมไถแล้วแล้ว นอกจาก ลุงแล้วมีท่านไหนที่ว่า เล่นพร้อมกับทางลุง เล่นพร้อมกันมีไหม หรือว่าเล่นพร้อมกันไล่ๆกันเลยตอนเนี้ย
ว่า คนนี้ก็หนาแดงกันนะ
คนไหน
คนขลังเนี่ยคนนี้
อ๋อลุงเหลียวล่ะ
อ่าเลี้ยวแหละหนานแล้ว
ลุงเหลียวอ๋อคนโน้นนะครับ
อ่า
อ๋อเล่นเล่นนานเหมือนกันไหมเล่นเล่นพร้อมกับลุงเหมือนกันใช่
หนานนะ อ่าหลานเรียนพร้อมกัน
อืมแล้วแล้วไถอ่ะเทียมไถอ่ะ
ไทยก็เขามึงมาเล่นนี่แหละพร้อมๆกันนี่แหละ
อืมแล้วถามในนี้มีใครเพิ่งมาเล่นไอ้เทียมไถ เพิ่งมาเล่นบ้าง
อ่าละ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 
คนคนไหนคนไหน
มาเล่น
ละละละ
อย่างพวกผมนี่ก็เพิ่งมาเล่น
อ่า
เพิ่งเพิ่งเข้ามาเล่น โบราณกันอยู่ใช่ไหม
เออ
ผมจะเริ่มเล่นอยู่นะครับเริ่มฝึก
เล่นเล่นไอ้ นานสุดกี่ปีในเนี้ย นอกจากลุงลุงตรงนั้น
ต้องปักเขี้ยวพวกมันละมั้ง
ปักปักเขียว เล่นกี่ปี
ก็แล้วเขาอะไรปีหลงกันแล้วว่าเกี่ยวว่า ละปีนั่นแหละ
เลย
เออ
อืมใครใครเล่นนานสุดในเนี้ยที่ว่าอยู่กับวัวเทียมไถ ออกจากลานก่อนนะออกจากลานก่อนแล้วมาเล่นเนี่ยสี่ห้าปีอะห้าหกปีมีมีไหม
ปักเขี้ยวปักเขี้ยว
ปักเขียวปักเขียวใช่ไหม
อ่า
เลย
ออกเซมัว ลงสีเขียว
คนไหนปักเขียวคนไหน
เอาปักเขี้ยวยืนยืนยืนโชว์ปักเขี้ยว
อ๋อคนโน้นนะ อ๋อคนโน้นเนี่ยปักเขียว
ยืนยืน
อ๋อเล่นนานเลย
อ่า
อ๋อเลย
คนนี้เหนียวแน่น
เลย พูดง่ายเล่นเล่นมาก่อนก่อนจุดนี้แหละ
อ่า
หลวง
เล่นก่อน
ผู้หลักผู้ใหญ่อยากผู้หลักผู้ใหญ่พวกนี้ก็พวกท่านนี่น่าจะเล่นลานก่อนเนาะเล่นลานก่อนแล้วเพิ่งออกจากลานก็มามามาทีหลังอ่ะมาทีหลังเขา อืม ลุงเทียมไถกับลานอะไรสนุกกว่ากัน
ทางนี้ก็ผมก็บัวเทียมด้วยนกว่า
<laughs> ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยหลานสนุกกว่าใช่ไหม
หลานนกว่ามันก็มันนี่เป็นไทยนกว่าแต่ผมอ่ะ
เออ อ๋อ อืมอืมอืม ไปทุกไปทุกงานไหมตอนนี้
ถูกงานแล้วผมอยากเจ็ดมันเดียวแหละ
เลยอย่าเจ็บอย่างเดียว ไม่เจ็บนี่ไปตลอดเลยใช่ไหม อืมงานล่าสุดนี่งานที่ไหนที่ลุงไปนะ
เอ้อะไรนะ
แรง ทะแรง
ตาแดง
จังหวัดแล้ว
ท่าแรงเนี่ยตรงนี้นะ
อ่าที่อบตทะแรง
อ๋อ อบตท่าแรง
บอกโลกไปเลยนะครับ
อืม อืมอืม อืม วัวมี เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามพี่สมชายนิดนึงพี่สมชายมีมีวัวประมาณทั้งหมดเท่าไหร่ในทีมงานเรา
เออทีมงาน
มัน
มีประมาณเท่าไหร่
มันมีคนละตัวสองตัวบางคนก็สามตัว
มีประมาณกี่กี่กี่คู่ทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดเลย
อ่า
ที่คู่ไหนของเราเออทีมงานทั้งหมดเคี้ยวเคี้ยวปลาเคี้ยวด้วยของลุงบอลด้วยนี่
สิบ
ห้าสิบคู่ได้มั้ง
ห้าสิบเลยเหรอ
เพราะว่าเทียมเดี๋ยวเวลาเวลาไปเทียมงาน
เออนั่นเออนั่นแหละเวลาเทียมหมอประมาณ
โอ้เวลาไปเทียมงานทีมก็เกือบสามสิบคู่
ประมาณประมาณกี่ตัว เกือบสามสิบคู่
อ่าไปงานงานหนึ่งนะ
ไปงานหนึ่ง
สองสองทีมปลาเคี้ยวก็ปลาเพิงลุงบอลเนี่ยหกห้าสิบคู่นะ
ป๋าเพิงภูลอยได้ยินชื่อเวลาเรียกเรียกเออ
นี่ปลาเพิงเนี่ยเจ้าของลูกลูกแว่น
ลูกแว่นใช่ไหม
อ่าแว่น
บอกเวลากโสประกาศป๋าเพิงภูลอยไอ้คนนี้ใช่ไหม
อ่าปลาเพิง
อ๋อ
นั่นสิ
แล้วแล้วป๋าเพิงภูลอยมีมีมีวัวกี่ตัวตอนนี้
สามสาม
สามตัวเหมือนกันก็มีไม่เยอะก็มีรวมๆกันไปที่บอกพี่น้อง
ใช่หลวมหลวมหลวมกัน
รวมคนละตัวคนละพูดง่ายอย่างน้อยคู่หนึ่งอ่ะ
ใช่
อ่าคู่หนึ่งต้องมีละ อืมอืมอืมโอ้โห วัวที่เอามาเล่น ไถตัวเนี้ย ส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นวัวลานมาก่อนหรือว่าเอามาฝึกฝึกเอง
เออมาฝึกกันนะครับ
บางตัวก็เป็นวัวหลานบางตัวก็มาฝึกกันเอง
มาฝึกเองอะ
อย่างวัวเล็กๆเนี่ยจะจะมาฝึกกันเอง
ครับครับ เออแล้วแล้วอันไหนฝึกยากกว่ากัน
โอ้ยแบบนี้ตรงหัวตะวัน
ลานก่อนหรือว่าฝึกฝึกเลยอันไหนง่ายกว่ากัน
แต่แต่วัวหลานก่อนจะฝึกง่ายกว่า
จะฝึกง่ายกว่าใช่ไหม
ได้
ก็บอกไม่ได้โบราณแล้วก็มาฝึกไทยง่าย
อืม มันมันรู้การการเดินการอะไรรู้รู้แล้วอ่ะ
อ่ามัน
มัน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 จะไม่ตื่น
มามันจะไม่เกียรติละ
มันจะไม่ตื่นอ๋อมันจะไม่ตื่นไม่ตื่น
อ๋อ อ่ามันจะไปตื่นคนมันจะฝึกง่าย
อืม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  แต่ถ้าเอามาฝึกอย่างเอาเอาวัวมาฝึก
อ่ายังยังยังวัวเล็กๆพวกเนี่ยแต่แต่ฝึกยากๆหน่อย
ฝึกยากหน่อยใช่ไหม
ใช่
อืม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  โอ้เนาะ ไอ้หนูผู้หญิง ลูกสาวนี่มันมาเป็นไงมามา ชอบวงการโบราณ
ใส่เลือดใส่ใส่เลือดเนี่ย
นานยังมามาอยู่นานยัง เหรอ เหรอพ่อพาเล่นเหรอ อ๋อ อืมอืมอืมแล้วเราหลานนะชอบไหมหลานนะ อืมเพราะว่าที่ถามว่ามีผู้หญิงคนเดียวที่มานั่งตรงเนี้ย เลิกประกวดก็เล่นเหรอ เออเช่นเดียวในนี้มีวัวประกวดไหม
มีมี
เหรอมีมีมีท่านไหนมีวัวประกวดบ้างในเนี้ย
จะเบ้นนะจะเบ้นนะ
นี่
อ๋อ ก็
เหรอ
เล่นวัวประกวดด้วยก็เล่นวัวเทียมด้วย
วัวเทียมด้วย
อ่า
แล้วไอ้วัวเกวียนมีมีมีกี่ท่านในเนี้ย
วัวเกวียนชุดนี้
วัวเกวียน มีมีไหมในเนี้ยวัวเกวียน
ชุดชุดชุดนี้มี
นี่
ไม่มีใช่ไหม
เออแต่ว่าในหมู่บ้านนี่มี
อ๋อแต่จุดนี้นะจุด
แต่ว่าวัวเกวียนสวยงามก็มีนะ
ในในเกวียนเนี่ยวัวเกวียนสวยงาม
อ่าวัววัวเกวียนสวยงามมีปลาเขี้ยวพวกนี้มีหมด
มีหมดใช่ไหม
ครับ
อืม คือคือคือเล่นก็มีวัวเกวียนสวยงามแล้วก็วัวเทียมไถสวยงาม
ปลาเขี้ยว
อืมมีสองอย่างเนาะ
ปลารวยนี่วัวเทียม
ที่เล่นกันอยู่ตอนนี้ที่ว่าที่ทีมงานนี้ที่ว่ามีมีสองอย่างนี่มี
เกวียน
มีกี่ท่านตอนเนี้ยที่เล่นสองอย่างตอนเนี้ย มีไถกับมีเกวียนมีมีมีกี่ท่าน
ครบแล้วอยู่บ้านเขามี
ผมว่าเขามี
ครบแล้ว
เหรอ
อ่าทุกอย่างจะมีครบ
อ๋ออาจจะมีมีครบเลยใช่ไหม มีสองอย่างครบทุกคนอ่ะ
มีไทยมีเกวียน
อ๋อเหรอ อืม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 โอ้เนาะ เนี่ยก็ถือว่า เป็นทีมงานใหญ่อีกทีมหนึ่ง นะครับวัวเทียมไถสวยงาม วันนี้เห็นบอกว่าจะมีการ โชว์การ ซ้อมเรียกว่าเป็นการซ้อมให้ดูให้ชมเนาะ
ห่างห่างห่างงานเลยว่า
ซ้อม ห่างห่างนานไปแล้ว
อ่า
งานงานต่อไปอีกนานป่ะครับ
ยังยังไม่กำหนด
ยังไม่มีกำหนด
ใช่
เมื่อ เมื่อก่อนนะบ่อยเนาะเมื่อก่อนเนาะ
ช่วงนั้นบ่อย
เออทีนี่แหละสมมติเมื่อก่อนนะที
นี่ก็รอเทศกาลงานสลากกันมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคงมี
อืมสลากก็น่าจะมีเอ๊ะ
ครับ
เอ๊ะทำไมหรือยังไง
ก็มันมีเป็นช่วงๆครับ
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่คนจัดเลยนะ อืมอืมถ้าผู้ลอยจัดส่วนใหญ่ถ้าท่านไหนจะเป็นเจ้าภาพผู้ลอยจัดเนี่ย
ที่เขาจัดมันก็เขาก็เป็นเจ้าภาพเลยทีมงานลุงบอนนี่ทีมงานปลาเคี้ยวนี่ก็เป็นเจ้าภาพ
บอลใช่ไหม อ๋อก็จะ
จะเปลี่ยนกัน
จะเปลี่ยนเปลี่ยนกัน
อ่า
โอเคโอเคก็จะได้ ประมาณนี้นะเพราะว่าทีมงานค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะให้ ทางทีมงานสาธิตการ เตรียมไถนะครับให้ชม
ครับ
ปกปกตินี่เวลาซ้อมประมาณกี่รอบ
เอาวันกี่รอบสามรอบ
สามรอบใช่ไหม
สามรอบครับครับ
ทุกคู่ไหมที่มาเนี่ยทุกคู่ไหม
ทุกคู่ทุกคู่ครับ
ทุกคู่เลยใช่ไหม
ครับ
ซ้อมทุกคู่ให้ชมเลยเนาะ
ซ้อมซ้อมซ้อมทุกคู่เลย
อ๋อแล้วเลิกประมาณกี่โมงถ้าซ้อมทุกเย็นๆเงี้ย
ก็ ก็เทียมหมดหมดก็คือเลิกต้องเทียมทุกตัว
เลิกก็ก็ดึกพอสมควรเนาะสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะ
เที่ยงคืน
มีนะ
เที่ยงคืนตีหนึ่ง
เนี่ยซ้อมอยู่เนี่ยถึงเที่ยงคืนเลยเหรอ
ซ้อมอ่า
โอ้ <laughs> ผมคิดว่าซ้อมนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็เลิกกัน
ซ้อมซ้อมซ้อมเหมือนจริง
ซ้อมเหมือนจริงเลยใช่ไหม
อ่าใช่
เปิดเปิดเพลงได้ไหมเปิดเพลงป่ะ
เปิด ก็กำลังกำลังไปเอา
หรือว่าก็ ไม่ไม่ก็ไม่ปกติเปิดไหมถามจริงเถอะ
ก็ได้เปิดอันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิด
เพราะว่าเกรงใจเขาบ้านกันเนาะ
ครับครับ
มันจะดังหน่อยเนาะ
ครับ
อ๋อ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมการสาธิตการเตรียมไถให้ทางอ่า อ่าช่องตลอนเที่ยวทั่วไทยแล้วก็ ช่องตลอนชมโบราณให้ชมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับนะครับตรงนี้ตรงนี้ก็ประมาณนี้นะเนาะ
ครับ